สวัสดีค่ะคุณจินนี่วันนี้เราอยู่ที่โครงการไหนคะ
สวัสดี เราอยู่ที่ Ramada Mountain Bay นะคะ ของเราอ่ะเป็นโครงการที่สร้างไปแล้วมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ เป็น high-rise ยี่สิบสอง ชั้น ซึ่งเห็นวิวทะเลตั้งแต่ชั้น สาม เลย สวยมาก ของเราเป็นห้องที่ fully furnished นะคะ อันนี้เป็นห้องขนาด type studio ยี่สิบเจ็ด ตารางเมตรนะคะ ของเรา fully furnished นะคะ ได้ทุกอย่างพร้อมเช็คอินนะคะ
ว้าว อื
เฟอร์นิเจอร์ได้ตามที่เห็นนะคะ
ม อ่า
ลูกค้าจะได้ตามที่เห็นเลยนะคะ ของเราเป็นเกรดโรงแรม ห้า ดาว
อื
นะคะ
ม
เรามีครัวด้วยนะคะ
อ่าโอ้ฮะ
ตัวนี้ครัวเนี่ยลูกค้าจะสิ่งที่ลูกค้าจะไม่ได้ก็คือเครื่องซักผ้านะคะ เพราะว่าเราจะให้ลูกค้าที่มาพักเนี่ยใช้บริการซักรีดของโรงแรม ซึ่งรายได้ตรงนั้นจะเป็นรายได้ที่ลูกค้าจะได้ด้วยนะคะ เป็นสัดส่วนมากเลยเพราะเป็น
โอ้ สตูดิโอแต่มีห้องครัวด้วยคือแบบ
ใช่ค่ะของเราสามารถปิดเปิดอย่างนี้ได้เลย
ดีมากเลยอ่ะ
นะคะ เก็บทุกอย่างได้หมดเลยเหมือน one bed เลยค่ะเหมือน
อื ม
one bed
อ่า
และห้องน้ำของเรานะคะ กว้างมาก
โห
ห้องน้ำเรากว้างมากค่ะ คุณภาพของของสุขภัณฑ์เป็นอย่างนี้เลยนะคะ
อืม
เกรดโรงแรมห้าดาวค่ะ
อ่าอันนี้ก็จะเป็นแยกนะคะเป็นห้องอาบน้ำนะคะ
ใช่ค่ะ
Rain shower อ่าใหญ่มากนะคะ
เป็น rain shower ค่ะ
อ่านะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอ่ะ
ห้องนอนนะคะ
นี่ค่ะ
เป็น queen size นะคะ เป็น queen size ตัวสตูดิโอเนี่ยเราจะไม่มี balcony นะคะ แต่จะเป็น slide window อย่างนี้นะคะ slide window เห็นวิวได้หมดค่ะ ชั้นสามเราก็เห็นวิวทะเลแล้วนะคะ
อ่า
ใช่
ในในส่วนนี้ก็จะเป็น built-in closet นะคะ เป็นตู้เสื้อผ้า built-in นะคะโอ
ใช่ค่ะ ตู้เสื้อผ้าอย่างนี้เลยเกรดเหมือนกันโร้งแรมห้าดาวเลยนะคะ
อ่านะคะ
ใช่ค่ะ
อืม
สวยมาก ตอนนี้ราคาที่น่าลงทุนมากๆเลยนะคะ เราตัดราคาจากสามล้านสี่นะคะ เป็นราคา
อ่า
เป็นราคาแบบโควิดเลยก็คือ สองจุดห้าเก้า นะคะ น่าลงทุนมากค่ะ
ค่ะ
ราคาดีมาก และการันตี หกเปอร์เซ็นต์ สามปีเลยนะคะ สามปีนี้ลูกค้าไม่ต้องจ่ายค่าส่วนกลางนะคะ ไม่ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณคุณจินนี่ค่ะ
ขอบคุณนะคะ